คคท่านคะหนูขออนุญาตบันทึกภาพระหว่างการใส่บาตรนะคะและขออนุญาตนำภาพไปเผยแพร่เป็นธรรมทานต่อไปขอกราวคำถวายนะคะอิทังทา,งานางังศีลวันตานางังพิกุนงังนิยาเทมิสุทิน,นงังวัตเมทานางังอาสวคยาวหังนิพพานะปัจโยหนตุ ผปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะมิวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังวติตังตุมหังกิปังมิวะตมิจตโตแต่ปุเรนตุตังคัปปจันโอบนณารโสยะตามณิชฌติราโทยัตถะแตพปิตโยวิวัชฌนสุตัโรุ โอภาวะอุบาธนาเตระนาจังวันปัญญายินโนจัตโรธรรมวันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุ